导播看奶特，这点是可以连上的。
และมาครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกมถ่ายทอดสดระหว่าง
我还记得一个什么狼狈萝卜穿渔网袜。
การแข่งขัน COA วันที่ 8 นั่นเองนะทุกคนแต่นี่เป็น COA ของจีนนะครับไม่ใช่
这里开局是一个博士从墓地直接发到大推，
เป็นแบบทีมนะ
这里上是一个病患。
เป็นทีมคืออะไร มันจะมี 2 อย่างของจีนน่ะ
这里对方想移情到武器，但是
เอาแล้วจังหวะนี้มาดูการไล่ก่อนเนาะเพราะว่าจังหวะนี้มัน
怎么跳过去？
คมๆยังไงล่ะ
哇，非常的帅！
跳过去了，
จังหวะนี้คมจริงๆนะ
这里是利用第一波冲刺打出一个缺口，
มีการปาดกำแพงแล้วก็ทุบลงไป1ครั้งเนาะ
再跳到对面去砍病患一下。
นี่
算是博士的一个小心机啊，这大推 小推其实都可以这样子去操作的。
ท่านี้จะมีชื่อว่า Kinetic Dash Hit นะครับ นะอย่างที่ขึ้นนั่นแหละคืออ่าน
确实是好，
这个地方也可以飞，
มันน่าจะไม่ถูกหรอก แล้วปักไปจังหวะนี้
哇！
直接倒地。
ล้มทันทีเลยนะ
这波预判了病患的一个走位太秀了，两个冲刺。
คือ COA ของจีนเนี่ยมันจะแยกออกจากการแข่งขันแบบมันจะเรียกว่าอะไรเรียกว่าลีกแล้วกันใช่เรียกว่าลีก
那这波的话，开门才40 多秒，心里还在跑路。
เพราะว่าทางจีนเนี่ยครับเขามีลีกต่างหากนะลีกก็จะ
对，他不是在跑路，他是得跑路的，
对，因为
เป็นลีกต่างหาก
他本来在修，
倒在他旁边。
对，他本来在修2 号机嘛，
ถ้าใครชนะก็ได้ไปแข่ง COA
对，所以他的话
อันนี้
也没太大的
就打
ก็จะเป็น
办法。
了一下架窗。
รอบคัดเลือกย่อยของ COA ต่างหากครับ
现在往中场转，
ไม่ใช่ไอ้ COA ใหญ่นะ
是一个调酒师，
เป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะ เป็น COA ย่อยๆอ่ะ
心里这个地方感觉得回去修了，
ก็คัดเลือกจาก 16 ทีมย้ำว่า 16 ทีมเลยนะ
也没法继续挂机了。这把密码机完全不太够，一个冲刺，哇！
ก็ออกประมาณ 1-2 ทีมครับประมาณนั้นเนาะ
好险！
是的，感觉歪了一点点。
哎呀，这一点的话都要打顺身。
แล้วจังหวะนี้ยังไงปาดมาแต่ไม่โดนโดนจนได้นะ
是，跳劈，哇！刚才那个起跳位置是对着
แต่แปลกนะ
板子的，
COA บ้านเราเนี่ยเขาเอา
但他能够转到这
1-8 ใช่ไหม8 ทีม
么大一个角度回来，
对，
แล้วก็คัด
南瓜的方向。
จาก 8 เนี่ยเหลือประมาณ
然后再一个阵地，但是
1-2 2ทีมใช่ 2 ทีม แต่ทางจีนเนี่ย
因为有个反弹加速嘛，那这一波调酒师感觉很有机会能够回上来，因为博士这里没有，
16 ทีมเลยนะ โอ้ยังเยอะเลยทุกคน แล้วยังไงปาดมาเรียบร้อยนะจังหวะนี้
还是回不上来。
Undead คนนี้ต้องบอกก่อนว่าคมจริงๆนะ
对，我感觉他没有必要去离开那个障碍物啊，因为博士他的接技能是刚用过。
Undead ในการแข่งขันเนี่ยเรียกว่าแทบไม่เห็นเลยทุกคน
那病患那边是清学生
คือมันยากมากแต่ว่าการแข่งขัน COA
小招晒。
消费的
ไอ COA ย่อยเนี่ยคือแบบเห็นเยอะมากตัวแปลกว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ว่าจะเป็นเกมคีปเปอร์
全场只有佣兵一个人也在修机，而且
โจเซฟ เห็นหมดอะ
还差
Undead โอ้โห
应该是差一点。
มันก็เลยมันนะก็เลยพาเอามาให้ทุกคนด้วยดูกันนี่แหละ
挺多的了。
现在放了一个眼以后想跳劈，预判了一下位置，
แล้วพุ่งทะลุมาจังหวะนี้แต่ไม่โดนนะ
不过佣兵没有后退，先把板劈掉。
มีการพังไม้ไป1 step การเล่น Undead เนี่ยครับต้องบอกก่อนว่า
感觉这个是一个老博士啊，他带
คนที่เล่น Undead ช่ำๆเนี่ยนี่นายเจมไปศึกษาดูเลยนะ
很多的那种跳点，对，都可以跳得很好，
คนที่เล่น Undead เก่งๆเนี่ยครับเขาจะมีการเลี้ยงเกจทุกคนเห็นเกจข้างล่างไหม
也没有什么大失误。
เขาจะมีการเลี้ยงแบบ
现在
但是，
护腕
เขาเรียกว่าไง
这边调酒
对，
ให้มันไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจน
来不来？
要移情移起来吗？
เกินไป ไม่งั้นเนี่ยครับมันจะเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยมันจะลำบากเพราะว่า
应该是可以的，这个距离很远。移情起来以后，他可以再自己调一瓶酒。
การปาดแล้วก็ปักเนี่ยไอ้ท่าปักเนี่ยมันดีนะแต่ว่าบางทีเราเคลื่อนย้ายเนี่ยมันไม่สะดวกใช้คำนี้แล้วกัน
而且这边的话，心理跟病患的走位是比较近一点。
哎，刚才心里没有移情他呀，
อย่างเงี้ยแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมปุ๊บเนี่ย
他刚才是自己调了一波，
มันก็ เสียจังหวะอะไรประมาณนั้นแหละ
然后站了半天，那应该是自己调了一波，再交个加速酒，在花园继续绕。
แล้วมาจังหวะนี้ยังไง
但这个地方
นี่เห็นไหมทุกคนเขาเลี้ยงเกรดดีอยู่นะ
因为已经过了50 能量了，所以这些板子
ถึงตัวละครมันจะไม่ได้ดีมากก็เถอะแต่ว่า
一个一个被劈开。
ถ้าฝึกให้
还是要搞。
เก่งๆอ่ะทุกตัวมันสามารถขึ้น rank Hydra ได้ทุกคน
其实刚刚那波感觉可以跟心理调一波状态，
มันขึ้นได้ทุก
对，
因为心理本身跟病患的位置很近，他
ตัวนั่นแหละ แต่มันจะมีความยากความง่ายแตกต่างกันขึ้นไป
波也可以。
但是也有可能是因为，
แต่ว่า ถามว่าขึ้นได้ทุกตัวไม่ขึ้นได้ทุกตัวแต่ว่ามันก็เก่งไม่เท่ากันนะต้องยอมรับ Undead อยู่
不是直台或者是双排的原因。
tier ล่างๆแต่ถามว่า
这波调酒师交了自起以后，下一波如果要用
ถ้าอยากเล่นเนี่ยมันก็สนุกนะ
那身上带挂血肯定是酒都喝不了。
Undead เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับพวกประเภทโจ๊กเกอร์พวกโพลันน่ะ
刚才强行调出来那瓶酒他都喝不了。
แต่โพลันมันติดตรงที่มันเก่งแค่นั้นเอง
哎，他现在的话是找到了。
是，
那整体对于其实这个节奏也不是让前面那么舒服。
แล้วจังหวะนี้ฟาดไปหนึ่งครั้งเนาะ
最关键是佣兵被架在中场的位置，就是他去摸调酒也不是，不去摸也不是。哎呦，两个中置直接打倒，速度非常的快。
แล้วยังไงมีการหลอกมา เรียบร้อยเนาะ แต่ Undead ข้อเสีย Undead เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคือ
想让病患去摸
那现在的话，
调酒，
ถ้าเซอร์รู้ว่าจังหวะไหนควรลุกจังหวะไหนควรฮิวเนี่ยมันจะลำบากมากเพราะว่าเครื่องมันจะ
要一个钩子，
run ไปเรื่อยๆเลยนะ
这个距离把调酒摸起来，有没有化险为夷？
เครื่อง run เรื่อยๆไม่พอแถม
有化险为夷，那喝不了酒。
บางทีเขาแบบ
调酒师这瓶酒应该是浪费了。
เขาไม่ฮิวเขาไม่ยอมฮิวเขาก็ปล่อยให้คนอื่นถอดไป
20秒时间。
พอแบบนู่นแหละปิมๆนั่นแหละเขาค่อยลุกเอง
这波的护也不够。
哎呦，那佣兵这里还
จังหวะนั้นก็เรียบร้อยครับเครื่องจุดไม่งั้นเขาก็มาซับกันเนาะ
被拿了一刀，送掉了最后一个护腕。
对，
调酒师继续留在墓地，
นี่ ขนาด
这里是很
但是
แบบปาดรัวๆเลยนะเนี่ย
难走的呀，直接被看到了。
ยังเหลือ2 เครื่องเลยนะ
对他头露出来了，
ทุบไปจังหวะนี้โดนทันทีเนาะ
哇！继续一个正击
แล้วก็ชาร์จตี
偷走，
เนี่ยเห็นไหมทุกคน มีการมองนะมีการมองรอบๆนะ
其实还是刚才移形好一点。
ไอ้ท่าชาร์จทุบเนี่ยครับ
对。
移形以后他就不是半状态，因为
ท่าชาร์จทุบเนี่ย เราสามารถหันมุมกล้องไปมองเครื่องได้นะว่าเครื่องไหนสั่นอยู่หรือเปล่า
他半状态调酒需要很久的时间，跟你满状态
Undead คนที่เขาเล่นช่ำๆเนี่ยเขาจะทำตลอดเลยนะประจำเลยเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียด
调酒完全是一个性质。对。那现在在找到病患，场上的密码机花园是一台大遗产，一个正击，
การเอาปีเปอร์มาเนี่ยอ้าวไม่ถึงนะ
距离有点远。
到差点点，
การเอาปีเปอร์มาเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นการปักเครื่องซะส่วนใหญ่นะ
现在
回来插个眼看看。
เนี่ยเห็นไหม
对
แต่ถามว่าปักคนไหมก็ปัก
求生者方心理那边被摸起来，但是没有跟佣兵进行一个调整。
ก็มีปักบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเน้นปักเครื่อง
可能觉得来不及，想先抢密码机吧。
是的，现在场上有一个小三点一样的存在，有一台在墓地，感觉
นี่เห็นไหมทุกคน นี่ขนาดไล่ได้ไวนะ
先推墓地会好一点，中场这台不太好。
ขนาดไล่ได้ไวขนาดนี้ยังเหลือ1 เครื่อง
小推的应该是被心理给偷掉了。现在3台密码机就是花园、中场还有墓地。
โอ้โห
对，但是红场这个地方其实也不太好，
ปาดมา 1ครั้งแล้วก็ทุบไปทันทีโดน1 ครั้งทันทีเลย
哇，
刀，
เนาะ
这个跳非常的自信。
ถ้าปาดแล้วก็ปัก
这个博士是一个打了
ปาดแล้วก็ปักในตำนานถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆของ Undead นี่คือแบบโอ
那可以看到场上B3 的进度要被去管，
้ ตอนที่มันยังบั๊กอยู่อะที่มันปาดแล้วก็ปักได้นี่คือแบบ
这能打一波声东击西吗？
1 ครั้งล้มโอ้โหตัวสุดโกงสุดท้ายโดน nerf ไม่
哦，他想等能量降到50 以下去冲吧。
哎，
ได้โดน nerf หรอกมันโดนแก้
看一下，
bug
对，
先排
那这一波病患
别人走位。
แล้วทุบไปนะจังหวะนี้
钩子没有交出来。
对，而且他的话开局已经是倒过一次了。
是的，这一波感觉得让佣兵偷偷的出来救，
จริงๆเนี่ย Undead เนี่ยตัวแก้ทางในเกมนี้มีเยอะมากนะทุกคนอยากให้เห็นเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาก็เป็นตัวแก้ทาง Undead ตัวหนึ่งนะ
但是心理在中场他也不敢去，因为心理也是一个把大家进入二倒的节奏。
对，
หรืออะไรอีกล่ะหรือพวกพินเทส
我倒是有道具的
อะไรพวกเนี้ย
哎呦，
佣兵直接倒了，
แต่นี่เขาสามารถแก้เกมได้นะ
这波还摸不起来，还摸不起来病患，
โดยไม่แคร์ไม่สนว่าหมอจิตจะมีหรือเปล่า
那心里也没法修，得跑路。
ฉันไม่สน Undead บอก
直接进入一个试抓节奏，
ไอ้ฉันเก่งสักอย่างละใครก็เข้ามาดิ
再放一个眼，
แล้วจังหวะนี้เกมน่าจะขาดแล้วเลยทุกคน
不着急的，他等佣兵倒地了。
对，
แต่ก็ไม่แน่นะแต่
因为现在的话，博士的情况不是太好。
ก็ไม่แน่นะ
继续压着，等病患挂飞，
แล้วยังไง
而且他现在也
เหมือนมีการจะไปคุมเนาะ
基本确定这个病患好像可以自己。
那现在守一守病患就好。
ไปคุมเพื่อความชัวร์ว่าจะลุกหรือเปล่า
有点不好翻了。虽然说只剩下最后的一台密码机，
剩下半台左右。
但是对，但是太近了，
แล้วหมอจิตมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
哇，非常的准。
三人倒地。
GG เนาะ
这波可以。
Undead เข้มๆเอาจริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆตัดคลิปไม่ทัน
就博士怎么说呢？就是在这个版本还是比较厉害的。
<laughs> คลิปภาคมันไวไง
对。
因为我打排位的时候也
ไม่ใช่อะไร คลิปภาคมันไวไงแต่คลิปอื่นนี่คือแบบมันต้องคิดมันต้องว่า
蛮讨厌遇到，一般两个版位就是直接把一点
叠博士，
จะเล่นยังไงว่าจะ
对两
<laughs>
แบบ
个
都一样，都一样。
หามีมกว่าจะหามีมกว่าจะหาอะไรได้แต่คลิปภาคนี่คือ
最讨厌的点
对。
แบบ
感觉你在牵制他们上面，
ปุ๊บปรัดไปเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย
就是你会少掉很多的板区权益。
แทบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย เรียบร้อย
对，而且博士的话，它整个是有点偏长
ปาดมาจากวันนี้ยัง
打法，
嗯，
ไม่ยอมนะ
他会到处转，他跟那种就典型强追击还不太一样，
นี่
是，
จริงๆมีเกมโจ๊กเกอร์อีกเกมหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
他会让你打来打去，就让你这把输了，输了都输得很痛苦。
ตอนนี้
就把你的3 年什么的，就是
2 ทุ่มครึ่ง
对，
เอาเป็นว่าเอาไปดูก่อนแล้วกัน
博一下那个板区博弈。
คลิปนี้ไม่รู้ว่านายเจมส์จะลบทิ้งหรือเปล่านะ
那像博士的红姐真的太难了。
อาจจะ
那我们看一下这把
ไม่รู้สิแล้วแต่คนดูแล้วกัน
博士击倒了求生者9次，命中14次，破坏板7 个。
ไอ้ลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ
是的，佣兵。